orbix All Time High Education อี พี สอง ส่องปัจจัยหลักที่คาดว่าส่งผลให้ BTC ทำ All-Time High ในช่วงนี้ ล่าสุด Bitcoin สร้างสถิติราคาสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ จากเดิมมูลค่า เก้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐ ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา และราคาต่ำสุดตลอดกาลอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่แปดหกห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นมูลค่า หนึ่งจุดสามแปด บาท เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ coinmarketcap เท่ากับว่ามูลค่าของ Bitcoin เพิ่มขึ้น สอง เท่าในปีนี้ และเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สอง สัปดาห์หลังจากที่ทรัมป์ได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไป ปัจจัยดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยหลักที่ช่วยสนับสนุนให้ราคาของ BTC All-Time High ในช่วงนี้ และปัจจัยอื่นๆเพิ่มเติมคือการอนุมัติ Bitcoin อี ที เอฟ Option ที่กำลังทำให้ตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลเติบโต ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าผู้คนเริ่มสนใจและเลือกที่จะลงทุนกับ Bitcoin Bitcoin ที่ขึ้นแท่นเป็นสินทรัพย์อันดับที่ เจ็ด ของโลก ครองพื้นที่ไว้เคียงข้างหุ้น พันธบัตร และสินค้าโภคภัณฑ์ ในฐานะการลงทุนของสถาบันหลัก
สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ คริปโทเคอเรนซีมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน ผลตอบแทนของสินทรัพย์ดิจิทัลในอดีตมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลตอบแทนของสินทรัพย์ดิจิทัลในอนาคต